โรงเรียนโคกคอนวิทยาคม อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบหก คน นักเรียน สามร้อยแปดสิบสาม คน โดยมีนายไพศาลพิลารักษ์ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายณัฐพงษ์ ภูชมศรี ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียน โครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกได้เป็น สี่ กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ หัวหน้ากลุ่มงานคือนางสาวสันสนี แซงบุญเรือง กลุ่มบริหารงานบุคคล หัวหน้ากลุ่มงานคือนางอธิชา ขันธผล กลุ่มบริหารงานงบประมาณ หัวหน้ากลุ่มงานคือนางสาวณัฐการ พลสัน และกลุ่มบริหารงานทั่วไป หัวหน้ากลุ่มงานคือนายพันชิต สุดสาว โรงเรียนโคกคอนวิทยาคมได้มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษา ขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยการจัดการเรียนรู้มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะ เกิดกระบวนการคิดการทำงาน และผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มุ่งสู่อาชีพที่ต้องการ ด้วยกระบวนการ Active learning ส่งเสริมการเรียนรู้กิจกรรมการเรียนในห้องเรียน และส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน เช่นการศึกษาแหล่งเรียนรู้ การนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันด้านดนตรี ด้านกีฬา และด้านอื่นๆ นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา นักเรียนร่วมกิจกรรม และสืบทอดภูมิปัญญาของท้องถิ่น ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน และปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งเป็นการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ และมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ควบคู่การใช้เทคโนโลยีได้อย่างมีคุณภาพ การส่งเสริมพัฒนาครูผู้สอน โรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนได้อบรม ทั้งในรูปแบบออนไลน์ และอบรมเชิงปฏิบัติการในกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active learning จากหน่วยงานภายนอก มีบุคลากรแกนนำ ตามโครงการนิเทศเสริมสนับสนุนกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active learning สำหรับครูผู้สอน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคายจัดขึ้น เพื่อให้การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active learning นำสู่ผู้เรียนและต่อเนื่อง โรงเรียนจัดให้มีการอบรมขยายผลกับครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active learning ในการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน โดยเน้นให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับการเรียนการสอนกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ขั้นสูง ให้ผู้เรียนเปลี่ยนบทบาทจากผู้รับความรู้ไปสู่การมีส่วนร่วมในการสร้างองค์ความรู้ให้กับตนเอง ทั้งนี้จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active learning ใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และมีการนิเทศติดตามอย่างแท้จริง จนเกิดวิธีปฏิบัติที่ดีหรือ Best Practice ของกลุ่มสาระดังนี้ หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องการเขียนวิเคราะห์วิจารณ์และแสดงความรู้ความคิดเห็นหรือโต้แย้งสื่อ โดยใช้วิธีการสอนการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี เอส สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่องการเรียนรู้ Active learning ในชั้นเรียนที่ใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน และวิธีการแบบเปิดเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนรู้ สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมี Best Practice สอง หัวข้อ หนึ่ง วิทยาศาสตร์ เรื่องการสร้างเจตคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์ โดยใช้เกมร่วมกับวิธีการสอนสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี เอส สอง เทคโนโลยีเรื่องการพัฒนาทักษะ Coding ด้วยโปรแกรม Scratch สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เรื่อง การแก้ไขปัญหาทักษะการคิด โดยกระบวนการกลุ่มร่วมกับการสอนในรูปแบบสื่อสารหาความรู้ ห้า ขั้นตอน และการแก้ไขทักษะการคิดโดยกระบวนการกลุ่ม ร่วมกับวิธีการสอนทางประวัติศาสตร์ ห้า ขั้นตอน ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา เรื่องการเรียนรู้รายวิชาวอลเลย์บอล โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบใช้เกมร่วมกับการจัดกิจกรรมแบบ Active learning หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เรื่องการศึกษาทฤษฎีการวิจารณ์ศิลปะโดยใช้วิธีสอน โดยเน้นกระบวนการกลุ่มและการปฏิบัติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เจ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เรื่องการแก้ปัญหาทักษะการทำงาน โดยกระบวนการกลุ่มร่วมกับรูปแบบการสอน ห้า สเต็ป คิว เอส ซี ซี เอส แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เรื่องยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาอังกฤษ โดยใช้กิจกรรม Spelling Word ทั้งนี้โรงเรียนยังได้ส่งเสริมรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active learning ในกิจกรรมชุมนุม ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนที่ให้ผู้เรียนได้แสดงออก เพื่อการพัฒนาทักษะชีวิต ด้านทักษะอาชีพ ในกิจกรรมชุมนุมและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เป็นการจัดการเรียนรู้สู่การสร้าง Soft Power ของโรงเรียนของท้องถิ่น โดยใช้ความรู้และภูมิปัญญาในท้องถิ่น ส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ นักเรียนได้ฝึกหัดกิจกรรม ตามความถนัดและความสนใจดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมชุมนุมด้านอาหาร ได้แก่ ชุมนุมบริษัทสร้างการดีภายใต้ชื่อ ขนมเพื่ออาชีพสร้างการดี สาขาโรงเรียนโคกคอนวิทยาคม สอง กิจกรรมชุมนุมด้านภาพยนตร์และวิดีทัศน์ฟิล์ม ได้แก่ ชุมนุมออกแบบกราฟิก การพัฒนาและสร้างสรรค์งานตัดต่อวิดีโอ สาม กิจกรรมชุมนุมด้านเทศกาลประเพณี ได้แก่ ชุมนุมดนตรีและนาฏศิลป์ ส่งผลให้นักเรียนของโรงเรียนโคกคอนวิทยาคม ได้เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ พัฒนาความรู้ความสามารถตามความถนัดและความสนใจ และนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพต่างๆ ได้อย่างแท้จริง โรงเรียนโคกคอนวิทยาคม ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ